โอ้โหเฮ้ยไหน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  มีไดโนเสาร์หรือเปล่า ไหน ไหนโลกล้านปีที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ bye bye ทีเล็กนี่มันเป็นยานอวกาศนะครับ แต่ยานอวกาศเดี๋ยวเอเดนจะเข้าไปยานอวกาศให้ดูแล้วเขาจะฉายภาพบนนี้นะครับอ้าวเอเดนหมุนโลกให้ดูโอ้หน้าออกมาแล้วครับ ทำไมมาเป็นนักบินแล้วล่ะ สวัสดีครับวันนี้เอเดนจะมาเที่ยวท้องฟ้าจำลองอีกครั้งนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้ว เรามากันแต่ว่าวันนั้นเรามามันเย็นนะครับก็เลย ไม่ได้เข้าไปดูตรงท้องฟ้าจำลอง เดี๋ยววันนี้เอเดนจะพาเข้าไปดูท้องฟ้าจำลองครับใช่ไหมครับเอเดน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรบ้าง นอกจากไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ก็มีนะครับใครอยากดูก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้แต่ว่าวันนี้ เอเดนจะพาไปดูท้องฟ้าจำลองนะครับ นี่ ครับใครอยากมาเที่ยวท้องฟ้าจำลองเหมือนเอเดนก็ มาได้นะครับแต่ว่าเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน นี่นะครับเดี๋ยวเอเดนไปซื้อตั๋วก่อนครับเอเดนกำลังจะเดินเข้าไปท้องฟ้าจำลอง นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ไปเลย โอเคครับไปเลย ขึ้นตรงนี้เลย นี่นะครับเราจะขึ้นไปตรงนี้ วันนี้เด็กนักเรียนเยอะเลย เขาจะเริ่มแสดงแล้ว เฮ้ย เด็กนักเรียนเยอะมากเลย นี่นะครับ เดี๋ยวต่อคิวเดินขึ้นไป จะมืดหน่อยนะครับท้องฟ้าจำลอง นี่ ซื้อตั๋วเข้าไปตรงนี้ เอาตั๋วแรกนะครับ เป็นบริเวณข้างใน เอเดนตื่นเต้น เอ <laughs> เดน กำลังจะดูท้องฟ้าจำลองนะครับ นะครับ โอ้โหเป็นไงเอเดน นี่น้องๆนักเรียนเยอะมากเลย โอ้โห เดี๋ยวเขาจะฉายภาพบนนี้นะครับ ก็จะมีดวงดาวต่างๆ นี่นะ อืมเอเดนจะนั่งดูตรงนี้ นั่งดู ว่าจะมีดาวอะไรบ้าง อืม โอเค ตอนนี้เอเดนออกมาจากท้องฟ้าจำลองแล้ว นี่เอเดนเดินออกไปดูไอ้เอเดนอันนี้ตุ๊กตาอะไรอ่ะ อย่าจับนะเขาบอกว่าห้ามจับนะเนี่ยเห็นไหม เออเอเดนไม่จับเอเดนเดินไปเลยไหนเดินไปดูพี่ๆเขาตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับจากท้องฟ้าจำลองเมื่อกี้อยู่ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับ เลยไม่ได้ดูเหมือนเอเดนเลยแต่ว่า เอเดนตื่นเต้นมาก โอ้โห อันนี้เป็นอะไรอะเดนทำไมใหญ่จัง มันเหมือนลูกโป่งยักษ์บอลลูนยักษ์เลย เอเดนเดินมาดูทางนี้ไปดูจรวดจรวดไหมล่ะ เนี่ยจรวด เอ้ามันเป็นที่นั่งเฉยๆอันนี้เป็นปราสาทหินพนมรุ้ง เราก็จำลองมาไว้ให้ดูแต่ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าแล้ว มันมีของเล่นเต็มเลย <laughs> เอเดนอยากเข้าไป แต่เขาไม่ให้เข้าไปแล้ว โอ้ ชีวิตจักรวาล เดินไปเดินยืนตรงนั้นครับน่ะเห็นไหมอยู่ในจอน่ะ เออ ตอนนี้เอเดนกำลังงงๆเพิ่งออกมาจาก ท้องฟ้าจำลอง นู่นไงเห็นตัวเองอยู่ในนั้นแล้วโบกมือสิ โอ้โหวิ่งไปอีกแล้ว เอา เข้าไปดูข้างในสิ ตรงนี้มันเป็นยานอวกาศนะครับ ยานอวกาศเดี๋ยวเอเดนจะเข้าไปยานอวกาศให้ดูโอ้เข้าไปไม่ได้ มันเป็นที่ให้เจ้าหน้าที่เขา นี่นะครับอันนี้ก็จะมี เหมือนจำลองเป็นโลกเป็นดวงดาวต่างๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนดาวเทียมที่มันอยู่บนโลก เป็นดาวเทียมที่มันลอยอยู่บนอวกาศนะครับนี่มีหลายรุ่นเลย ก็จะเป็นโลกต่างๆ ห้องตรงนี้เรายังไม่เคยเข้ามานะครับ อันนี้มันจะเป็น ดวงอาทิตย์หรือเปล่า นี่เดี๋ยวเอเดนจะพาเดินออกไปดูข้างนอก โอ้โห อันนี้เป็นอะไรอะเดนกลุ่มดาว ท้องฟ้าและดวงดาว อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เขาให้จับหรือเปล่า อ๋อให้หมุนช้าๆดูเอเดนเขาให้หมุนช้าๆดูนะ หมุนได้หมุนได้หมุนได้ หมุนได้นะ เอ้าโอ้มันหมุนอย่างนี้ มันหมุนอย่างนี้เอ้าเอเดนหมุนลองดูสิ หมุนได้ไหม อืม เอาทางนี้ ไม่ได้เลย เอา เอาเดเดนหมุนโลกให้ดู มันหมุนเร็วมากเลยนะเดน อันนี้เป็นชุด เดี๋ยวเอเดนขึ้นไปปีนตรงนี้สิ เนี่ย เอา โผล่หน้าออกมาแล้วครับ ทำไมมาเป็นนักบินแล้วล่ะ เป็นนักบินอวกาศแล้ว เอาระวังตกนะครับ ระวังตกครับ นี่นะครับ หน้าเอเดนอยู่เป็นนักบินอวกาศ <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว นี่นะบรรยากาศข้างนอก ค่อนข้างใหญ่ ไป โห มีรอยของ นักบินอวกาศด้วย เนี่ย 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 เอเดนกำลังเดินตามรอยนักบินอวกาศ ตรงนี้ที่เอเดนโผล่หน้าออกมาใช่ไหมอ่ะ นี่ ท่องแดนเอกภพ โอ้โห เอาเดินไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ไดโนเสาร์สิ อันนี้เป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวเปลือก ข้าวสาร นี่ อยู่ตรงไหนล่ะ เอเดนจำได้ไหมว่าไดโนเสาร์มันอยู่ตรงไหน นี่เขาก็ฉายอะไรให้ดูไม่รู้ อันนี้เป็นเม็ดข้าวใหญ่มากเลย เอ้า เดินไปทางนี้สิ มันมีไดโนเสาร์หรือเปล่า มีหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย ไหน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  มีไดโนเสาร์หรือเปล่า ไหน ไหน โอ้ย เจอหางแล้ว นี่ไง ไดโนเสาร์ มันยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตัวเดียวเลย นี่ สวัสดีครับ อ๋อ วันนี้เอเดนมาดูท้องฟ้าจำลอง อันนี้เป็นโลกล้านปี อันนี้เราอยู่ในโลกล้านปีนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากโลกล้านปี เนี่ย มีแต่หินเลย ออกไปแล้วจะเจออะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีคนเลย นี่ไงเจอทีเล็กตัวนี้อีกแล้ว มันอยู่ตรงนี้อีกแล้วทีเล็กตัวนี้ นี่ โลกล้านปีที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ บ๊ายบายทีเล็ก เดี๋ยวเอเดน จะไปก่อนนะ นี่นี่นี่เอเดนกำลังเดินไปแล้ว มันเหมือนเราจะไปเข้าอุโมงค์ใช่ไหมเดน อุโมงค์ที่มันเปลี่ยนสีใช่ไหม ใช่ มันจะเป็นอุโมงค์ที่เปลี่ยนสี เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ เป็นอุโมงค์ที่มันเปลี่ยนสีได้นะครับ เห็นไหม มีหลายสีเลย โอ้ ตามมาเร็ว เอเดนบอกว่าตามมาเร็ว ไปเลย เอเดนพาดูอุโมงค์เปลี่ยนสีได้ มีหลายสีเลย นี่นะครับ เย้ อันนี้เป็นทางลง อันนี้ก็เป็นเหมือนจักรยานแต่เขาเรียกว่าไจโรสโคป นี่ เยอะเลย เดินมีบั้งไฟด้วยนะ เดินมีบั้งไฟด้วยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเป็นบั้งไฟ มีบั้งไฟสองอันด้วย แล้วก็มีโปงลาง ตรงนี้เราก็มาเหยียบแล้วมันก็จะมีภาพขึ้นตรงนี้ เนี่ยมีน้ำ มีชีวมวล มีอะไรต่างๆ ก็จะขึ้นตรงนี้ อันนี้เอเดนกำลังเหยียบ เห็นไหมครับ พอเอเดนเหยียบมันก็จะขึ้น เนี่ย พอเอเดนเหยียบมันก็จะขึ้น โอ้ มีแสงไฟด้วย เนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ เนี่ย เอเดนออกมาแล้ว เอเดนจะลาเพื่อนๆอีกแล้วนะ แต่ว่าไม่ต้องล้มนะคลิปนี้นะ อ่า โอเค ลาเพื่อนๆหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ วันนี้เท่ากับที่นี้ฉันลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เจนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ต่อไปนะสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ